สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ และนี่ก็คือที่ท่านเห็นนี่คือเป็นอุปกรณ์การทำริบบิ้นนะคะ หนูได้รับ <laughs> ว่าจ้างให้ทำไม้เสียบกฐินนะคะ นี่ ตอนนี้เนี่ยหนูได้รับให้ทำอีก 20 ไม้นะคะ นี่ อันนี้เหลือเท่านี้ เหลือดอกอยู่เท่านี้ เหลืออยู่ เหลือ 9 ดอกนะคะ ตอนนี้ทำไปแล้ว เท่าไหร่วะ ไปดูก่อน อันชุดก่อนนะที่เป็นดอกกากเพชรหนูทำเสร็จไปแล้วนะคะ 16 ช่อ ให้แม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้คือชุดที่2นะคะ ที่ถูกสั่งให้สั่งทำนี่ เสร็จแล้วนะคะทำได้อยู่1 2 3 4 5 5ได้มา11ช่อ แล้วก็เหลืออีก9ช่ออยู่นู่นเนาะนี่หนูก็ทำตกแต่งไม้ เห็นไหมเอ่ย ต้องหมุนต้องหมุนต้องหมุนทำเป็นแบบอย่างนี้ก็นี่แหละ พอเอาไปวัดไปวาได้นะคะ <laughs> ไม้ก็จะไม่เท่ากันนะคะ สูงต่ำยาวไป แล้วแต่ให้เขาไปตกแต่งไปเสียบเนาะ ความสูงความอะไร เขาก็จะมีระดับของเขานะคะ นี่ถูกสั่งมา 20 ก้าน 20 ช่อนะคะนี่ทำมาแล้ว 11 เหลืออีก 9 ไปเราไปดูอันที่เป็นกากเพชรนะคะ โหทำอะไรลูกครับ โอ้
ไปตกปลาติดสโคป
ครับผม โอ้
เห็นกล่องสีทองนั่นไหม
อยู่บ้านปู่พูดหรือเปล่าลูกอยู่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มี
กล่องทองทองนั่นนะ
อยู่ตรงนู้น
เป็นกล่องเพชรนะ
ไม่รู้
เอาไว้ตรงโต๊ะ
ก็อยู่แถวนู้นแหละแถวข้างหน้าไปหา
เดี๋ยวบุมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แม่ดูโชว์ดู
ดูหน้าร้านให้แม่ด้วยนะทำอะไรกันเนี่ย ไปโคตรไกลเลย ถ่วงหิน
นี่เบ็ด <laughs>
ดูเบ็ดเนี่ย
เบ็ดเฟี้ยวเบ็ดฝรั่งไงแล้ว
เอาเบ็ด คนละครึ่ง
ใช่เบ็ดฝรั่ง
ใช้เบ็ดคนละครึ่ง เล่นเข้าไป ไม่มีอะไรเล่นเล่นหลอกปลา พาไปดูช่อที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ สามพ่อหนอเขาก็ หาเล่นหลอกปลาเล่นนะคะตกหยุดตกหยุด อยู่นี่นะคะนี่ช่อ พรุ่งนี้ก็ได้ปฐมฤกษ์ นี่นะคะ เป็นช่อของแม่นะคะ16 ดอก มืดไหมมืด เนาะ ก็นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย <laughs> นี่ นี่นะคะนี่ เป็นช่อของดอกกากเพชรนะคะก็ทำแบบเดียวกันเลยตรงก้านมันนะคะนี่ อันนี้16ตรงโน้น10ตรงโน้น20ช่อนะคะ ทำไปแล้ว11เหลือ9แป๊บเดียวค่ะ ทำอะไรครับ
ป้าครับ
ฮะ
ป้าสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ ไหนดูเบ็ดประดิษฐ์เนี่ย ไหนดูเบ็ดประดิษฐ์ ไหนก้านเบ็ดเป็นยังไง เอามาจากอะไร
จ้า
จาก
อะไรไม่รู้แต่
เหรอแล้วดูตรงที่จับนี่เป็นยังไงเป็นคืออะไรที่จับ
เป็นปากกา
อ๋อ <laughs> ไปงานนู้นแล้วเราก็มางานนี้ต่อนะคะ ไปเอาผ้าก่อนนะคะ สรุปวันนี้ ทั้งวันเรารวบรัดตัดตอน ทำงานหลายอย่างนะคะ รอผ้าปั่นแห้งช่วงเวลาที่รอผ้าปั่นแห้ง เราก็ไปทำช่อนะคะ พอทำช่อได้เวลาปุ๊บเราก็มาเก็บผ้านะคะ เงียบแล้ว เต็มอาลาดนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะพามาดู ตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวหนูค่อยไปเคลียร์งานในบ้านนะคะ น้ำทางนี้จะคือ ขึ้นสูงมากเพราะว่า จะ สูบน้ำทางฝั่งนี้ลงทุ่งนา ทำนาต่อเนื่องนะคะ จากว่า สูบน้ำจาก แสง พลังงานโซลาร์เซลล์ ตรงนี้นะคะ เอาตรงนี้เอาน้ำจากหน้าบ้านเนาะมาอีก ฝั่งหนึ่งนี่เพราะว่า มันเป็นทอดๆเนาะพ่วงๆกันไปนะคะ คลิปนี้ก็ พาทุกท่านมารับชม ต่อเนื่องจากการทำช่อของวันนั้นนะคะแล้วก็ ยาวมาเป็นงานในบ้านเลยนะคะตอนนี้ตอนเย็นแล้ว ให้ดูปลาในน้ำ <laughs> ดูมันยิบยิบยับยับกัน ก็ประมาณคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะมาอธิบายมาให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็เดี๋ยวหนูขอตัว ไปเคลียร์งานในบ้านแล้วนะคะได้เวลาแล้ว สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย บายอีกแล้ว สวัสดีนะคะ